แม่โชคทนไม่ไหวเผยความจริงแล้วตั้งแต่มีนัดเข้ามาลูกชายก็ไม่เหมือนเดิมล่าสุดแม่มาลิงสินชื่นแม่ของโชครถแห่เปิดใจว่าเรื่องแม่กับนัดทะเลาะกันจนโชคต้องบล็อกเบอร์โทรเป็นเรื่องจริงแม่ไม่รู้ว่าเขามีเหตุผลอะไรคงจะเป็นความคิดของเขาไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจอะไรแม่คงไม่อยากให้ติดต่อกันถามว่าเสียใจไหมก็มีความรู้สึกเสียใจอยู่ปกติแม่ก็ไม่ได้ทะเลาะกับเขาแต่ว่าเขาคิดไปเองความคิดมันขัดแย้งกันแม่ไม่ได้ติดใจอะไรกับลูกไม่ได้เคืองไม่ได้โกรธเขาพ่อแม่ก็บ่นก็สอนเป็นปกติสอนว่าถ้ารักลูกใครแม่ก็ไม่ว่าแต่ขอให้เขาเป็นคนดีต้องรักลูกรักแม่แค่นั้นแหละพ่อบอกแบบนี้เขาก็คงจะไม่พอใจหากถามว่านัดเคยมาพูดคุยกับแม่ไหมเขาก็เคยมาพูดดีๆกับแม่เหมือนกันในตอนแรกๆส่วนเรื่องความรู้สึกที่เปลี่ยนไปด้านแม่ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจหรือติดใจอะไรเขาคิดไปคนเดียวแม่ไม่ได้อคติกับเขาให้เขาคิดดูเอาเองเขาตีตัวออกห่างแม่เองก่อนหน้านี้โชคก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้เป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตนรักพ่อรักแม่มีอะไรก็จะปรึกษาพ่อแม่ส่วนนัดเข้ามาได้ประมาณ1 ปีแม่มองว่าหลังจากที่คบกับผู้หญิงคนนี้ในความรู้สึกของแม่โชคก็เปลี่ยนไปแม่เองรู้สึกว่าตนเคลียร์แล้วไม่ได้อะไรให้อภัยลูกทุกอย่างไม่ได้ติดใจอะไรกับเขาแม่อโหสิกรรมให้กับเขาแม่ไม่เคยทะเลาะต่อหน้ากันกับนัดถ้าถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรมันก็หลายสาเหตุคำพูดของเขาด้วยส่วนการรับงานโชคต้องถามแฟนสาวหมดแม่ก็คิดแบบนั้นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของความไม่เข้าใจกันเรื่องที่งานบวชแล้วเมียเก็บเงินหมดแม่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงแม่นี่แหละเป็นคนเก็บเองเพราะช่วยเขาด้วยเรื่องการปรับความเข้าใจนัดไม่เคยมาขอโทษแม่มีแต่โชคที่มาขอโทษแม่เขาก็มากราบขออภัยแม่ที่เขาล่วงเกินตนอโหสิกรรมให้ลูกด้วยก่อนเขาจะบวชส่วนเรื่องที่โชคหลงเมียมากกว่าแม่ไหมแม่ให้อภัยเขาแล้วแม่ไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทำอะไรไว้คนก็เห็นแม่ไม่ขอพูดส่วนที่คนโซเชียลติดแฮชแท็กมีเมียเมื่อพร้อมแม่ไม่ขอตอบแม่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรและแม่ก็ส่งกำลังใจให้โชคอะไรที่ลูกทำผิดพลาดไปก็ขอให้แก้ไขตัวเองให้ขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขาได้รับผลกระทบคนที่เขาเสียความรู้สึกตัวแม่ก็อยากขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่สื่อแม่ก็ขอโทษแทนโชคด้วยอยากให้คนกลับมารักโชคเหมือนเดิมให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสให้โชคกลับมาอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนเดิมเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่แม่รู้สึกดีขึ้นสบายใจขึ้นมากที่เห็นลูกได้คุยได้ขอโทษกับผู้ใหญ่ขอโทษพี่บอลด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ